สวัสดีพี่น้องทุกท่าน ที่กำลังรับชมอยู่ทางช่องทิดแดงคนไข้ นะครับสิพามาเบิงภาพนำโชคลาภ แนวทางเลขเด็ดตัวเลขที่น่าสนใจงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด้อ หลายสำนักหลายอาจารย์พี่น้องครับ เลขเพิ่นมาเลขเพิ่นเข้าในงวดที่ผ่านมา งวดนี้เพิ่นแบ่งปันมาแล้วพี่น้องผม มีแต่เด็ดๆเด้อพี่น้องเด้อเต็มอึ่งตึงเลยในคลิปนี้เนาะ บ่ควรสิพลาดด้วยเหตุผลประการทั้งปวง นะครับเป็นการทำนายตัวเลข ทายตัวเลขการออกรางวัลของสำนักงาน สลากกินแบ่งรัฐบาลจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังพี่น้องครับ สิพาพี่น้องมาเริ่มต้นกันที่ อันนี้เป็นของอาจารย์เหนือเมฆนีออนนะครับวิ่งบนล่าง มาโตหนึ่งหรือสองโตเพิ่นว่าจังสันนะครับมีสาม มีหกมีเก้าพี่น้องนะครับมีสามมีหกมีเก้าเด้อเป็นวิ่งของอาจารย์เหนือเมฆนีออนพี่น้องผมนะครับ และการถัดมานี่เป็นของอาจารย์บุญรอดนะครับ เด่นล่างเพิ่นหากับเจ็ดพี่น้องเพิ่นกระจับใส่กันนำหาเจ็ด หาสี่หาหก หาแปด เจ็ดสองและก็เจ็ดเก้านะครับ และการยับลงมานี่เป็นข้างบนนะครับ เด่นเจ็ดกับแปดนะครับเพิ่นจับใส่กันพร้อมเจ็ดแปดเจ็ดสองเจ็ดห้าเจ็ดเก้า แปดห้ากับแปดเก้า ข้อมูลแนวทางของอาจารย์บุญรอดนะครับพี่น้องครับ โอ้ที่แดงกระนายดอกเสียงพิณที่แดงเปิดบุไรซะเด้อ ถัดมาเป็นของอาจารย์แอดปีชานะครับหนึ่งพฤศจิกายนวิ่งรูดเก้าเด้อพี่น้องเด้อ สามตัวเพิ่นนะครับหนึ่งเก้าแปด ศูนย์เก้าห้า หกห้าสอง ห้าสี่สอง ห้าแปดสามนั่น เก้าห้าแปดนะครับ และกะสองตัวพี่น้องครับเก้าหนึ่ง เก้าแปด เก้าห้า หกสองห้าสอง ห้าสาม แปดสาม สี่สองและห้าแปดพี่น้องผมนะครับข้อมูลแนวทางของอาจารย์แอดปีชา นะครับ ใบนี้เป็นของย่ายผาพี่น้องครับเป็น ชุดเต็มนะครับบนลางเพนเดอร์นะครับของย่ายผา เพิ่นว่าให้หาเอา โต นั่นมาตัดเอาวสันนะครับ เอาละบัดที่นี่นะครับพาพี่น้องมาที่ใบนี้นะครับใบนี้ของอาจารย์แอดสุยพี่น้อง นะครับสองงวดที่ผ่านมาเพิ่นมาเพิ่นเข่าเด้อ งวดล่าสุดวังหันก็หนึ่งหกหกหนึ่งเนี่ยนะครับเพิ่นมาเด้ งวดก่อนพูนเจ็ดแปดตรงๆพี่น้องนะครับ งวดนี้เพิ่นแบ่งปันมาแล้วพี่น้องครับ อาจารย์แอดสุยนะครับหนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า กับศูนย์หกพี่น้องครับเพิ่นรูดศูนย์เด้อนะครับศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์หก นะครับโอ้ยเห็นภาพพื้นหลังของอาจารย์สุยนี่ก็คือพ่อตั้งแต่สมัยเป็นเด็กหน่อยเนาะ พวกพ่อลุงพวกพ่อใหญ่แม่ใหญ่นี่เพิ่นนิยมแท้ๆเด้ยี่ห้อนี้กานี่ว่าซะเถาะ นะครับว่าตั้งแต่วางแน่นี่ สีกซ่องดีดตับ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 หายจอกโลดเด้บ่กินน้ำพร้อมเด้สมัยตะกี้เนาะโอ้สนดอกนะครับ หลังๆมานี่กับกับบ่เห็นเนาะนะครับบ่แน่ใจว่าเป็นจังไดบุนะครับนี่ละนี่ละ การนี่หูปนี่ล่ะซั่นเด้ นี่ครับเอารวมใส่กันว่างใส่กันเด้อนะครับอาจารย์สุย อันนี้เป็นชุดเต็มลางของอาจารย์แอดโจนะครับพี่น้องผู้ใดเป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ของอาจารย์แอดโจนี่แคปไปเด้อนะครับพี่น้องครับ สุดเต็มลางเพิ่นนะครับ ตามมาด้วยใบนี้นะครับใบนี้งวดที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่นให้หกหนึ่งกับเก้าหนึ่งใบนี้ นะครับงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้หกหนึ่งกับเก้าหนึ่ง งวดนี้เพิ่นให้สี่สามกับเจ็ดสามนี่แหละพี่น้องนะครับสี่สามกับเจ็ดสามเด้อ นะครับที่แดงบ่แน่ใจว่าเป็นของอาจารย์ท่องเปลวหรือบ่ เพราะว่าบ่เห็นต้นทางเพิ่นนะนะครับ ตัวลักษณะการวางตัวเลขคล้ายๆกับของอาจารย์ทองเปลว นะครับ อันนี้เป็นของแอดปุลินพี่น้องผม หนึ่งศูนย์แปด สองศูนย์แปด หกศูนย์แปด เจ็ดศูนย์แปด นะครับสามตัวข้างบนเนาะสองตัวนี่ศูนย์แปด หนึ่งแปด เก้าแปด ศูนย์เก้าแล้วก็หนึ่งเก้านะครับ ข้างล่างศูนย์ห้า หนึ่งห้า สองห้า สามห้าและสามหกข้อมูลแนวทางของแอด ปุรินนะครับพี่น้องผม พาพี่น้องมาที่ยายแล่นะครับยายแล่ใบนี้งวดที่ผ่านมาหกหนึ่งตรงๆพี่น้องนี่นะครับ หกหนึ่งตรงๆเด้อเพิ่นมาเพิ่นเข่าเข่าตรงๆนะครับยายแล่เพิ่นมีหลายสูตรพี่น้อง ข้อมูลแนวทางที่เพิ่นแบ่งปันมากก็เลยมีหลายใบเนาะ เอามาเบิ่งงวดนี้กันพี่น้องผมนะครับงวดนี้ยายแล่ สามหนึ่งหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดห้าหนึ่งสาม แล้วก็แจทั้งนี้สามห้าห้าสามเจ็ดสามเก้าสาม หนึ่งห้า และก็สามสองพี่น้องผมนะครับ ข้อมูลแนวทางของยายแล่ใบนี้รูปนี้นะครับ เพิ่นสิเป็นรูปไผรูปเพิ่นสูตรไผสูตรเพิ่นจังซี่นะครับแต่ละรูปแต่ละสูตรเพิ่นเนาะ เอาวางใส่กันไว้ และก็อันนี้สามตัวเพิ่นเด้อนะครับเจ็ดสามหนึ่ง สี่หนึ่งเจ็ด สามเก้าหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเก้า เก้าเจ็ดห้า เก้าห้าสาม ห้าเจ็ดสาม ห้าเก้าสาม สามหนึ่งห้าและเก้าสามสอง นะครับ ใบนี้ของแอสไมนะครับกับของยายแล่นั่นแหละพี่น้องนะครับหนึ่งสองเจ็ดสองกับเจ็ดสี่พี่น้องผมนะครับ พาพี่น้องมาที่ข้อมูลแนวทางของอาจารย์แอดประชาบัตรนีเนาะนะครับ ตัวเดียวเพิ่นซีเด้อพี่น้องเด้อตัวเดียวเพิ่นนะครับอาจารย์แอดประชาพี่น้องครับ ซีพี่น้องผม แล้วก็ตามมาด้วยอาจารย์แอดทะเลใจนะครับ หนึ่งห้าหนึ่งเก้าสองห้าสองเก้า ห้าหก ห้าเก้าพี่น้องครับวิ่งรูดห้าและเก้าเนาะ นะครับสามตัวหกห้าเก้าห้าห้าเก้า หกสองเก้าและเก้าห้าสอง นะครับข้อมูลแนวทางของอาจารย์แอดทะเลใจนะครับ งวดที่ผ่านมาใบนี้รู้สึกว่าเพิ่นสี เพิ่นสีบ่มาเนาะแต่ว่าใบที่เป็น กำลังวันเพิ่นนั้นมานะครับใบนั้น ใบนั้นค่อนข้างสิหลุดยากนะครับใบกำลังวันของเพิ่นเนาะ โดนๆสี่หางวดจังหลุดทีหนึ่งในใบนั้นนะครับน่าติดตามอยู่นะครับ ใบนี้กับ โดนๆก็จังหลุดคือกันละนะครับใบนี้ก็ได้เนาะของอาจารย์แอดทะเลใจ ใบนี้ของอาจารย์ท่องเปลวพี่น้องผมนะครับสามตัวเพิ่นเดินหนึ่งเจ็ดสาม สามเจ็ดสาม ห้าเจ็ดสาม เจ็ดเจ็ดสามและก็เก้าเจ็ดสามเนาะนะครับเพิ่นกะ นี่แหละนะครับเจ็ดสามเพียงแต่ว่าเพิ่นเปลี่ยนหลักร้อยพี่น้องครับ ข้อมูลแนวทางของอาจารย์ทองเปลวเด้อ และก็ถัดมานี่เป็นข้อมูลของสัจจะพารวย นะครับสี่ศูนย์หกศูนย์ ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้า แปดสองหกสองหกเจ็ด สามเก้านะครับสี่สองห้าสองกับเจ็ดเก้านี่เพิ่นจัดให้เป็นตัวกันเนาะ ของอาจารย์สัจจะพารวยนะครับ ของอาจารย์แอดเศรษฐานะครับพี่น้องครับอีกใบหนึ่งของเพิ่นอันนี้เป็นขนมไทยสายด่วนเพิ่นรูดสามเมื่อสั่น สามเจ็ดกับสามหนึ่งเพิ่นจำให้สองหางเท่านี้นะครับ อาจารย์แอดเศรษฐา มาใหม่ๆมันบาดมือนี้ละนะครับสิบเก้าตุลาคมเนาะ เอาละกะมาที่ใบนี้นะครับพี่น้องใบนี้ของอาจารย์ปรีชานะครับงวดที่ผ่านมาเพิ่นมาเพิ่นเข่าตัวละนะครับนี่ หกเก้านะครับหกเก้าเก้าหกนี่มาอยู่เด้อ นะครับ สำหรับงวดที่ผ่านมา งวดนี้ใบนี้นะครับพี่น้องครับนี่ เจ็ดสี่สอง ห้าสี่สอง และกะสี่สองนะครับล่างชุดเดียวนี่หกศูนย์นะครับพี่น้องครับ ของ อาจารย์แอดปรีชานะครับพี่น้องครับที่แดงก็เลยเอาเทียบใส่กันเนาะนะครับ โอ้เพิ่นว่า คู่ชุดล่างศูนย์หกว่าสั่น โอ้ตะกี้นี่หกศูนย์เนาะแต่ว่าใบนี้เพิ่นลักษณะมีห้อยแก่เนาะเพิ่นว่าศูนย์หกเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งพยหกแปดนะครับเอาก็เลขเดียวกันเนาะพี่น้องผู้เพิ่นมักนี่ส่วนมากเพิ่นสิกันอยู่แล้วล่ะ นะครับกลับพร้อม นะครับ อันนี้ของแอดตูนพี่น้องผมเด่นสามนะครับสามหก สามแปด สามเก้า หกแปดนะครับสามตัวสามหกแปดแล้วก็เก้าสามแปด นะครับหนึ่งพฤศจิกายนแอดตูน นะครับพี่น้องครับ ตามมาด้วยอาจารย์แอดไพร่แก้ว ข้างบนวิ่งหกกับห้าข้างล่างวิ่งห้ากับสามพี่น้อง เพิ่นจับสี่ตัวแปดหนึ่งหกห้านะครับสี่ตัวสามตัวนี่หนึ่งหกห้า หนึ่งหกแปด ห้าหนึ่งแปดนะครับสองตัวก็หกห้าหกแปดหนึ่งแปดห้าสามกับห้าเจ็ด เพิ่นเน้นที่ เนี่ยนะครับหนึ่งหกห้าหกห้ากับห้าสามนี่เพิ่นเน้นเด้อ ข้อมูลแนวทางของอาจารย์แอดไพร่แก้วพี่น้องผม อันนี้ของอาจารย์พิชัยมั่งมีทวีคูณนะครับผู้เป็นแบ่งปันก็ได้เนาะนะครับห้าสองกับหกสองพี่น้องครับเลขล่างเพิ่นว่าห้าสองและหกสองเด้อนะครับอาจารย์พิชัยมั่งมีทวีคูณ เอาใบนี้ให้พี่น้องเบิ่งแล้วในคลิปก่อนนอนนะครับเป็นสิบลางของอาจารย์รัชนกมีโชคนะครับเนี่ย ล่าสุดนี่เห็นเป็นหน่วยลางมากนะครับพี่น้องครับหน่วยลางมีเก้ามีห้ามีเจ็ดเด้อ นะครับที่นั่นก็เลยมาว่างใส่กันซะเนี่ยนะครับนี่ละนะครับก็เลยจับใส่กันเบิดพี่น้องครับ ก็สิได้อยู่ศูนย์เก้า ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด เก้าเก้า เก้าห้า เก้าเจ็ด ห้าเก้า ห้าห้า ห้าเจ็ดเนาะนะครับจับคู่ลางตามหลักที่เพิ่นว่างมานะครับพี่น้องครับถ้าเบิ่งว่าบันฮอดยามนั้นเพิ่นสิ คัดสิเน้นสิว่างให้จังใดนะครับสำหรับอาจารย์รัชนกมีโชคนี่ก็ได้เนาะนะครับขอบพระคุณหลายๆเด้ออาจารย์ครับ งวดที่ผ่านมาเพิ่นฟันให้หกหนึ่งป้าที่โทตรงๆเลยพี่น้อง นะครับขึ้นฟอร์มแล้วอาจารย์รัชนกมีโชค อันนี้ของอาจารย์พัชมนนะครับอาจารย์พัชมนเพิ่นให้เป็นเม็ดเดียวพี่น้องครับสี่สองสามเด้อนะครับสี่สองสามพี่น้องผม และกะสองสามสามสองนำนะครับแต่ว่าเพิ่นบ่ได้จับ สี่สองกับสี่สามให้พี่น้องเพิ่นจับคู่เดียวตั้งแต่เลขท้ายนี่ คันแม่นพี่น้องขึ้นมักจับตืมโหลดเดอร์นะครับแต่เก่าคันว่างใส่กันจังซี่คันเพิ่นบ่จับคู่ท้ายเพิ่นก็จับขวมจังซี่ก็มีคือกันเด้ เนาะนะครับอาจารย์พัชมนขอบพระคุณหลายๆเด้ออาจารย์ เอาบัดนี้นะครับที่แดงสิพาพี่น้องมาที่ อาจารย์เทว่าเด้อนะครับอาจารย์เทว่าสูตรยอดเนาะนะครับงวดที่ผ่านมาป๊าดที่โท นะครับแตกบนแตกล่างพี่น้องครับ ตรงๆเลยพี่น้องใบนี้เพิ่นว่าเป็นเลขท้ายสองตัวว่าสั่นนะครับมีทั้งเก้าหกมีทั้งหกหนึ่งพี่น้องครับเบิ่งที่ละ อันนี้ก็ถือว่าแตกบนแตกล่างได้เด้อนะครับเก้าหกเก้าหกหนึ่งนี่ตรงๆเลย นะครับอาจารย์เทว่าเนาะ งวดนี้ใบนี้เพิ่นแบ่งปันมาแล้วพี่น้องครับจังสี่เด้อ นี่นะครับ หนึ่งพฤศจิกายนหกแปดพี่น้องครับสามสอง หกสอง กับแปดสองพี่น้องนะครับสามสอง หกสองกับแปดสองเด้อ วางใส่กันเนาะนะครับอาจารย์เพิ่นว่าเฮาก็จังทำมาลุ้นใส่อัน สิตรงกับอัน เลขสายด่วนบ่ว่าซั่นนะครับซึ่งเลขสายด่วนเพิ่น อ๋อนี่เป็นเลขวิ่งเด้อนะครับบนสองล่างแปดนะครับงวดนี้นะครับเลขวิ่ง เลขสายด่วนเพิ่นในงวดที่ผ่านมานี่ก็เนี่ยพี่น้องผมนะครับหกหนึ่ง ตรงตรงล่างแล้วก็เก้าหกตรงตรงบนเลยนะครับ งวดนี้เพิ่นแบ่งปันมาแล้วพี่น้องครับแต่ว่าเด้อนะครับเอามาเบิ่งนำกันพี่น้องผม เพิ่นแบ่งปันมาแล้วนะครับเฮาเห็นตั้งแต่โค้งข้างนอกบ่ทันได้เห็นตัวเลขนี่ก็โอ้ยก็ ก็ดีใจรัดเลยเด้พี่น้องครับนี่เป็นหยังจังว่าบ่ทันได้เห็นตัวเลขก็ย้อนว่าจังซี่ล่ะ เพิ่นเอาขี้ฝามาบังไว้นะครับเพิ่นบ่ทันได้ปล่อยนั่นนะครับ สายด่วนวงใน หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกแปดนะครับของอาจารย์เทวานะครับพี่น้องครับ ทิดแดงกะขออนุญาตรายงานความคืบหน้าล่าสุดได้มาจังซี่ล่ะเอามาสู่พี่น้องเบิ่งนะครับบอกสู่พี่น้องฟังเนาะ นะครับพี่น้องมีความคิดเห็นอีหยังจังใดอยากแนะนำอีหยังกะ ขอเชิญเด้อนะครับพี่น้องครับกราบขอบคุณพี่น้อง สุผู้สุคนหลายๆนะครับที่ อ่าอยู่น้ำกันนะครับ ดูแลกันเนาะแนะนำกันนี่ล่ะนะครับ เอา ย้ำว่าเป็นการทำนายตัวเลขเด้อนะครับไทยตัวเลขการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะครับก็กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านอยู่เป็นหมู่ให้กำลังใจทิดแดงให้กำลังใจซึ่งกันและกันตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะครับ กราบขอบพระคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เด้อนะครับเอื้อเฟื้อแบ่งปัน ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องผมสวัสดีครับ